สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่บริษัท ที เค ทรัพย์เจริญรุ่งเรืองจำกัดครับ วันนี้นะครับผมอ่าวทิโชค ที เค นะครับว่าที่ร้อยตรีจิรัติพงษ์ฟุ้งพิลารองประธานบริษัท ที เค ทรัพย์เจริญรุ่งเรืองจำกัดนะครับดูแลเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับในส่วนของนวัตกรรมเรื่องของการเกษตรครับวันนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ของบริษัท ที เค ทรัพย์เจริญรุ่งเรืองจำกัดนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราต้องบอกได้เลยนะครับว่าเป็นการที่นะครับโชคดีของเกษตรกรมากๆที่เรามีสุดยอดนวัตกรรมซึ่งมีงานวิจัยรองรับมากกว่า สามสิบ ปีนะครับวันนี้เราเริ่มต้นจากนะครับบีซอยคือสารปรับปรุงบำรุงดินชนิดเม็ดนะครับซึ่งเป็น ตัวปรับปรุงดินที่มีแร่ธาตุสำคัญสำคัญนะครับมากกว่า เก้า ชนิดนะครับ เช่นโดโลไมต์เพอร์ไลท์ฟอสเฟตฮิวมัสผงขี้เถ้าจากสางข้าวโพดนะครับแต่ที่สำคัญครับที่ไม่เหมือนเจ้าอื่นเจ้าใดในท้องตลาดนั่นก็คือทุกๆเม็ดนะครับของบีซอยเคลือบด้วยสารฟลาโวนอยด์ชนิดเข้มข้นซึ่งมีฤทธิ์ในการที่จะกระตุ้นเซลล์ขยายเซลล์แล้วก็เพิ่มเซลล์ของจุลินทรีย์นะครับซึ่งทำให้ดินร่วนดินซุยนะครับปรับค่าความเป็นกรดเป็นด่างนะครับแล้วก็ทำให้จุลินทรีย์ในดินมีมากยิ่งขึ้นนะครับจากหนึ่งเป็นสิบเท่าตัวเลยทีเดียวและที่สำคัญครับมันสามารถที่จะย่อยสลายเม็ดหญ้าโดยใช้จุลินทรีย์ที่มีจำนวนมากขึ้นนะครับในการที่จะนะครับไปย่อยสลายเม็ดหญ้าทำให้หญ้าหรือว่า วัชพืชนะครับในดินมีจำนวนน้อยลงนั่นเองนะครับนี่คือบีซอยชนิดเม็ดนะครับและก็ที่สำคัญ ใช้อัตราส่วนนะครับ ยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อ หนึ่ง กิโลอ่าต่อ หนึ่ง ไร่นะครับทำให้สามารถประหยัดต้นทุนนะครับในการใช้นะครับปุ๋ยเคมีลงไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว สามารถใช้ร่วมกับปุ๋ยเคมีได้นะฮะซึ่งจะใช้ผสมก็คือนะครับใช้บีซอย สี่ กระสอบผสมเคมี หนึ่ง กระสอบนะครับมันจะประหยัดต้นทุนนะครับเทียบเท่ากับปุ๋ยเคมีถึง สาม กระสอบเลยทีเดียว คุณสามารถที่จะลดต้นทุนไปถึง แปด สิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าในกรณีที่เราจะฉีดพ่นทางใบนะครับแนะนำให้ท่านรู้จักตัวนี้เลยนะครับ B Organic Plus นะครับนี่คือสารฟลาโวนอยด์บวกกรดอะมิโนชนิดเข้มข้นครับซึ่งกรดอะมิโนนะครับและก็สารฟลาโวนอยด์ที่อยู่ใน B Organic Plus นั้นนะครับ จะช่วยทำให้ใบของพืชนะครับจะขยายใหญ่นะครับแล้วก็มีลักษณะชี้ชันสดใสนะครับแล้วก็มีโครงสร้างของพืชที่สมบูรณ์มากๆนะครับ ต้นข้าวนะครับจะใหญ่นะครับแล้วก็มีระบบรากที่แข็งแรงนะครับมีการแตกกอนะครับที่ดีมากๆเลยนะครับจะเห็นว่าข้าวนะครับจะใบชี้ชันนะครับใบกว้างใบหนานะครับแล้วก็โครงสร้างของต้นข้าวจะสมบูรณ์มากหนึ่งกอนะครับสามารถที่จะขยายออกไปได้ถึงสี่สิบต้นเลยทีเดียวนะครับนี่คือผลิตภัณฑ์ที่เป็นสุดยอดนวัตกรรมนะครับ B Organic Plus ครับที่จะช่วยเร่งการเจริญเติบโตให้ท่านนะครับเป็นฮอร์โมนที่เหนือกว่าฮอร์โมนเป็นหมื่นเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าจะให้แก้ปัญหาในเรื่องของเพลี้ยแมลงหนอนเชื้อโรคเชื้อราครับ B Fighter นี่คือสารสกัดธรรมชาติสมุนไพรมากกว่าเจ็ดชนิดครับมีฤทธิ์ในการขับไล่ป้องกันยับยั้งและทำลายศัตรูพืชทุกชนิดนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องของเพลี้ยแมลงหนอนเชื้อโรคเชื้อราไวรัสแบคทีเรียนะครับสามารถที่จะจบในหนึ่งขวดนี้เลยนะครับโดยใช้ B Fighter นะครับ ในการยับยั้งทำลายศัตรูพืชได้นะครับทุกๆชนิดเลยนะครับใช้ร่วมกับ B Organic Plus ได้เลยนะครับใช้ผสมในถังเดียวกันนะครับไม่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะครับรับรองว่านะครับศัตรูพืชไม่กล้ามารบกวนนะครับพืชพันธุ์ธัญญาหารของท่านอย่างแน่นอนนะครับทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นอินทรีย์แท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมกระถึงรวมถึง แม้กระทั่ง สารกำจัดศัตรูพืชครับนี่คือบีโนยาเป็นสารควบคุมและกำจัดวัชพืชเป็นอินทรีย์แท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลิตจากน้ำหมักชีวภาพครับเป็นน้ำหมักจากพืชสมุนไพรเป็นน้ำหมักจากผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวจัดเป็นน้ำหมักเป็นน้ำหมักจากจุลินทรีย์และเหล้าหมักนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นสูตรที่ลงตัวมากๆออกฤทธิ์นะครับในการเผาไหม้และดูดซึมนะครับทั้งพืชใบกว้างและใบแคบศัตรูพืชทุกชนิดจบด้วยบีโนยานะครับไม่มีอันตรายนะครับต่อผู้ใช้แต่นะครับทำลายพืชได้ทุกชนิดครับและที่สำคัญนะครับหญ้าตายยังช่วยให้ดินดีด้วยนะครับเพราะเขาเพิ่มจุลินทรีย์ในดินเป็นร้อยเท่าได้เลยนะครับนี่คือบีโนยาครับนี่คือสุดยอดนวัตกรรมนะครับของบริษัท ที เค ทรัพย์เจริญรุ่งเรืองจำกัดครับทั้งหมดทั้งสิ้นนี้เป็นอินทรีย์แท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าเพิ่งเชื่อครับจนกว่าคุณจะได้ใช้เพราะผมสามารถโกหกคุณได้แต่พืชไม่สามารถโกหกได้วันนี้ฝากไว้ด้วยครับผลิตภัณฑ์สุดยอดนวัตกรรมจากบริษัท ที เค ทรัพย์เจริญรุ่งเรืองจำกัดครับขอบคุณครับ